ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนร้านอาหารเด็ดร้านอาหารดีต้องร้านนี้นะ <laughs> จะบอกให้อำเภอเมืองนครปฐม
ร้านนี้อร่อยแน่นอน
มีงานออกร้านกราบพระร่วงอธิษฐาน
มาลิ้มชิมรสกันที่
นนขอแนะนำอีกหนึ่งร้านอาหารของเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมครนคือร้านนี้
เป็นร้านอาหารเน้นคุณภาพ มีทั้งอาหารไทยอาหารไทยอีสาน รวมถึงอาหารจานเดียวอย่างผัดไทยหอยทอด ซึ่งก็ สะดวกกับ ผู้ที่ ผ่านไปผ่านมานักท่องเที่ยวนักเดินทาง หรือแม้กระทั่งพี่น้องชาวนครปฐมนะครับ
ร้านอาหารต้องสะอาดอร่อยและร้านอาหารดีควรมีเชฟการันตีด้วย
มีอาหารที่หลากหลายนะครับ เชิญชวนพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ มาทานอาหารกันที่นี่นะครับ อยู่ที่คลองใหม่นะครับสามแยกนะครับ ตรงนี้สวยงามนั่งชายถนนริมถนนทะเลสวยงามนะครับ มีดนตรีนะครับ ขับกล่อมด้วย
ผู้หลักผู้ใหญ่ให้เกียรติมาร่วมงาน
เน้นอาหารไทย อาหารไทยอีสาน หอยทอดผัดไทย ต้มแซ่บหัวปลาแซลมอนมีเบเกอรี่ coffee ไว้ดูแลพี่ๆนะคะ ก็เรียนบอกนิดหนึ่งนะคะ ที่นี่เมนูเด็ดๆเยอะค่ะรสจัดจ้านนะคะ เราได้สูตรมาจากหลายที่มากค่ะ
รับประกันอร่อยแน่นอน
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าถ้าเจอร้านอาหารดีแล้วไม่บอกต่อถือว่าบาปขอรับ
ผมเชฟทองเลี่ยมนายกสมาคมเดอะเชฟประเทศไทย
รับประกันคุณภาพ
อาหารไทยดังไกลเกินอาเซียนอาหารไทยไม่เลี่ยนแถมอร่อยหลายตอนรับต่างชาติเราเตรียมพร้อมสบายเชิญเลยครับหญิงชายอาหารไทย around the world โอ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  ข่าวดีๆกับพี่คำรณเชิญไปเยี่ยมไปยนเชิญไปชิมที่ร้านอาหารเด็ดร้านอาหารดีร้านนี้เมืองนครปฐมนะ <laughs> จะบอกให้อาหารไทยดังไกลเกินอาเซียนอาหารไทยไม่เลี่ยนแถมอร่อยหลาย